โปรแกรมการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ Learning Math with Albert สี่ ภาษา ไทย อังกฤษ จีน บาฮาซา อินโดนีเซีย จาก อี ที แอล Learning เรียนรู้คณิตศาสตร์หลักสูตรจากประเทศสิงคโปร์ ชุดหนังสือ Learning Math with Albert ถูกสร้างขึ้นภายใต้แนวคิดและเทคนิค ซี พี เอ Approach ซึ่งเป็นกระบวนการการเรียนรู้ สาม ขั้นตอน เป็นเทคนิคการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์และวิชาวิทยาศาสตร์ในประเทศสิงคโปร์ ชาวสิงคโปร์ออกแบบหลักสูตรตามขั้นตอนของเจอโรม บรูเนอร์ นักจิตวิทยาอเมริกัน ในการประยุกต์การเรียนคณิตศาสตร์แบบ ซี พี เอ Approach โดยตัว C หมายถึง Concrete คือการเรียนรู้ผ่านสื่อการเรียนที่ผู้เรียนสามารถสัมผัสได้ เช่น สื่อการนับ กระดาษ คลิปหนีบกระดาษ บล็อก หรือยกตัวอย่างประกอบที่สามารถทำได้จริง ตัว P Pictorial คือการใช้ภาพประกอบการสอน เช่น ไดอะแกรม โมเดล ตาราง ตัว A Abstract แทนด้วยสัญลักษณ์ เพื่อใช้ในการแก้ปัญหา เมื่อเจอโจทย์ปัญหาสามารถนำสัญลักษณ์ บวก ลบ คูณ หาร หรือเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า เท่ากับ มาช่วยในการเรียนรู้ ให้คณิตศาสตร์เป็นเรื่องง่ายมากขึ้น ยกตัวอย่างโจทย์ปัญหานี้ ซึ่งเป็นโจทย์ที่เด็กๆเรียนรู้และนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน มีการใช้ภาพแทน แทนที่จะถามเด็กๆว่า สองบวกสาม ได้เท่าไหร่ แต่ในหนังสือจะมีการใช้ภาพเข้ามาช่วย ทั้งหมดนี้เรียกว่า ซี พี เอ Approach เป็นเทคนิคที่ใช้ในหนังสือวิชาคณิตศาสตร์ที่เด็กสิงคโปร์ใช้เรียน และมีใน Learning Math with Albert เช่นกัน ชุด Learning Math with Albert มี สี่ ภาษา ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุด สามารถอ่านได้ทั้งอังกฤษ จีน ภาษาไทย และภาษาบาฮาซาอินโดนีเซีย ซึ่งภาษาบาฮาซาอินโดนีเซีย เป็นภาษาที่ชาวไทยมุสลิมในประเทศไทยใช้อย่างแพร่หลาย คณิตศาสตร์ในชุดหนังสือ Learning Math with Albert สอนวิธีการคิด สร้างความเข้าใจตั้งแต่การเปรียบเทียบ การแบ่งประเภท การจัดหมวดหมู่ เป็นการปูพื้นฐานและสร้างรากฐานทางคณิตศาสตร์ที่ดี ก่อนที่จะไปเรียนในระดับที่ยากขึ้น ชุด Learning Math with Albert สอดคล้องกับการศึกษาแบบ สเต็ม โดยบูรณาการความรู้ระหว่างศาสตร์วิชาต่างๆ เช่น ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ความรู้ด้านเทคโนโลยี ความรู้ด้านวิศวกรรม และความรู้ด้านคณิตศาสตร์รวมเข้าด้วยกัน สเต็มศึกษานับเป็นรูปแบบการเรียนรู้ที่ไม่เน้นการท่องจำแต่เน้นการปฏิบัติจริง เพื่อให้ผู้เรียนสามารถบูรณาการไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เหมือนที่ชุดหนังสือ Learning Math with Albert มีกิจกรรมบูรณาการที่หลากหลาย ชุด Learning Math with Albert มีองค์ประกอบทั้งหมด สิบเอ็ด รายการ ตัวอย่างหนังสือ หนังสือ Wish It Bigger ในระดับหนึ่ง สอนให้เด็กรู้จักเปรียบเทียบขนาด ระหว่างปริมาณสองปริมาณ การเรียงลำดับขนาดจากใหญ่ไปหาเล็กและเล็กไปหาใหญ่ ประเภทต่างๆของขนาด ความยาว ความสูง ความลึก และอื่นๆ วิธีเปลี่ยนภาษา ตรงมุมหน้าหนังสือขวามือจะมีสัญลักษณ์วงกลมสีแดง ซึ่งสัญลักษณ์วงกลมสีแดงเป็นสัญลักษณ์เปลี่ยนภาษา สแกนเปลี่ยนภาษาและเลือกภาษาที่ต้องการ
ภาษาไทย
Bahasa. English.
中文。
谁的球比较大？
ตา ภาษาจีนแปลว่าใหญ่ ในหนังสือถามว่าใครมีลูกบอลใหญ่กว่ากัน ทั้งในภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาบาฮาซา เด็กๆจะได้เรียนรู้ทั้งสี่ภาษา เมื่อฟังบ่อยๆ ก็จะมีความคุ้นเคยในการเรียนภาษาจีน ภาษาอังกฤษ และสามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ด้วยเช่นกัน
ใครกันนะที่มีลูกบอลที่ใหญ่กว่า
บอลของใครใหญ่กว่ากัน เด็กๆสามารถเลือกคำตอบที่ต้องการ
เธอลองเลือกคำตอบอีกข้อหนึ่งดูนะ ถูกต้องแล้วละเธอเก่งจัง เราไปที่คำถามต่อไปกันเถอะ
หลังจากสแกนจะมีการตอบกลับมาว่า เก่งมาก เด็กๆสามารถสแกนอ่านคำถามแล้วก็เลือกคำตอบ ถ้าหากตอบถูกจะมีคำชม แต่ถ้าตอบผิดหนังสือจะให้เราเลือกใหม่อีกครั้ง ซึ่งลักษณะของหนังสือแบบนี้เรียกว่า Interactive Book เด็กๆสามารถเรียนรู้ทำกิจกรรมไปพร้อมกัน และเป็นหนังสือที่แตกต่างจากหนังสือทั่วไปที่ให้อ่านและจำเพียงอย่างเดียว เป็นการปูพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ ให้เปรียบเทียบขนาดผ่านการเล่นเกม ช่วยฝึกภาษา คณิตศาสตร์ พร้อมภาพสีสันสดใส โจทย์มีระดับที่ยากขึ้นตามลำดับ ตั้งแต่ระดับง่ายไปยาก หลังจากอ่านแล้วสามารถทบทวนสิ่งที่เรียนไปได้ในหนังสือกิจกรรม หนังสือตัวอย่างที่ยกมาคือ ระดับที่หนึ่ง ใช้ร่วมกับหนังสือกิจกรรมเล่มที่หนึ่ง เด็กๆสามารถระบายสีและมีโจทย์ให้เปรียบเทียบกัน หนังสือฝึกอ่านและหนังสือกิจกรรมมีทั้งหมดอย่างละ สิบเอ็ด เล่ม เป็นองค์ประกอบของชุดหนังสือ Learning Math with Albert ตัวอย่างอีกเล่มหนึ่งคือ What is a Collection การจัดหมวดหมู่ ซึ่งเป็นการเรียนรู้หลักการทางคณิตศาสตร์ ผ่านรูปช่วยแยกประเภท หมวดหมู่สิ่งของต่างๆ ที่มีลักษณะแตกต่างกัน เพื่อให้เด็กๆเข้าใจวิธีการคิดเบื้องต้นก่อน เริ่มต้นการบวก ลบ คูณ และหาร สามารถต่อยอดไปถึงการเรียนเรื่องเซต ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากขึ้น มีการปูพื้นฐานด้วยกิจกรรมให้ลงมือทำได้ทั้งในหนังสือฝึกอ่านและในหนังสือกิจกรรม ในส่วนของเล่มนี้คือการหาร การหารเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก แต่ว่าหนังสือทำให้ง่าย วิธีการหารคือการมีของอยู่จำนวนหนึ่ง และต้องการแบ่งของในจำนวนเท่าๆกัน หนังสือจะมีโจทย์มาให้ โดยใช้ภาพเล่าเรื่อง เช่น แอนนี่กับอัลเบิร์ตต้องการจัดของแพ็คใส่ถุง โดยให้ของแต่ละถุงมีจำนวนเท่าๆกัน แม้จะยังท่องสูตรคูณไม่ได้ แต่เด็กๆบางคนสามารถเรียนรู้วิธีการคูณและหาร ด้วยความเข้าใจจากการเพิ่มทีละเท่าๆกัน และการลบทีละเท่าๆกัน ซึ่งถือว่าเด็กๆสามารถเข้าใจแนวคิดของการคูณและการหารได้อย่างดี พร้อมหนังสือกิจกรรมที่สามารถใช้ควบคู่กันได้ เพื่อความสนุกยิ่งขึ้น เด็กๆสามารถทบทวนสิ่งที่เรียนไปโดยการเล่นกิจกรรมและเกมที่มีชื่อว่า Learning Math with Albert
Move each object to the correct box. Select an object and click on a box to move the object to the box. When you're done, select OK. Put the cards in the correct places. Well done! Put the cards in the correct places. Good! That's right! You have answered all questions correctly. Well done!
กระดานแม่เหล็ก มาพร้อมกับอัลเบิร์ตและแอนนี่ Math Kit ซึ่งจะมีตุ๊กตาแม่เหล็ก และตัวเลขแม่เหล็ก เครื่องหมายบวกลบ คูณ หาร เท่ากับ และมีรูปร่าง รูปทรงที่เป็นแม่เหล็กติดบนกระดานได้ เด็กๆสามารถสร้างโจทย์ปัญหา คุณครู คุณพ่อคุณแม่ช่วยออกแบบกิจกรรมให้เด็กๆมีส่วนร่วมได้ ซึ่งเป็นหนึ่งในเทคนิคที่ทำให้เด็กๆจำได้ดีผ่านการลงมือทำ มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ได้หยิบตัวเลข สัญลักษณ์ บวก ลบ คูณ หาร ช่วยเสริมการเรียนรู้ให้เข้าใจอย่างดียิ่งขึ้น ชุดแผ่นสี่เหลี่ยมสำหรับการคูณ เป็นชุดที่ทำให้เด็กๆเข้าใจวิธีการคูณอย่างง่ายดาย การคูณคือการเพิ่มทีละเท่าๆกัน เด็กบางคนท่องสูตรคูณได้ แต่ยังไม่เข้าใจวิธีการคิด ซึ่งจะมีตารางเป็นกระดานสี่เหลี่ยมใช้ควบคู่กับไม้บรรทัดที่มีลักษณะเหมือนรูปตัว L จากโจทย์ตัวอย่าง สองคูณสอง เอาไม้บรรทัดเลือกครอบแถวแนวนอน สอง แนวตั้ง สอง เด็กๆที่ยังท่องสูตรคูณไม่ได้ จะเข้าใจว่าการเพิ่มทีละสองเป็นอย่างไร ผ่านการนับ Flashcard ช่วยให้เด็กๆคิดเลขเร็ว Flashcard จะช่วยฝึกสมาธิและประเมินผลอย่างเร็ว ผู้ปกครองสามารถมีส่วนร่วมในการช่วยสร้างโจทย์ ทายปัญหาตัวเลขกับเด็กๆ เวลาเด็กๆเห็น flashcard จะจดจ่ออยู่กับคำถามและสามารถตอบได้ ซึ่งมี สี่ หมวด สี่ กล่องด้วยกัน คือ บวก ลบ คูณ และหาร แต่ละกล่องมี ห้าสิบ ใบร้อยคำถามพร้อมเฉลย Achievement Chart ไว้ติดตามผล ผู้ปกครองสามารถใช้ Achievement Chart เพื่อดูว่าเด็กๆเรียนถึงระดับใด แต่ละระดับเรียนอะไรไปบ้าง ซึ่งจะมาพร้อมสติกเกอร์รูปดาวหลังจากที่เด็กๆเรียนจบแต่ละระดับ สามารถเอาสติกเกอร์รูปดาวติดลงบน Achievement Chart ได้ เป็นการกระตุ้นพร้อมกับติดตาม วัด และประเมินผล Let's Write with Walter หนังสือฝึกการเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษ ช่วยให้เด็กๆเรียนรู้วิธีการเขียนตัวอักษรและตัวเลขที่ถูกต้อง สามารถฟังข้อเสนอแนะจาก Walter ได้ตลอดการฝึกฝน
Trace and write the letters. A is for apple.
You are right.
Walter Sticker Book เสริมสร้างประสบการณ์การเรียนรู้โดยใช้สติกเกอร์บันทึกชื่อสถานที่หรือวัตถุด้วยเสียง นำไปติดในที่ต่างๆที่ต้องการและปล่อยให้เด็กๆเรียนรู้เสียงที่บันทึกด้วยตนเอง ทำให้การเรียนรู้สนุกยิ่งขึ้น
Table. Table.
ชุด Learning Math with Albert ช่วยเสริมสร้างและปูพื้นฐานให้เด็กๆ รักคณิตศาสตร์ และเข้าใจในส่วนของตัวเลข เซต การบวก ลบ คูณ และหาร มิติสัมพันธ์ การเข้าใจตรรกะ เรียนรู้แนวคิดที่เข้าใจได้ยากผ่านรูปภาพ และวิธีการเล่าเรื่องที่สนุกสนาน ยกตัวอย่างจากสิ่งของใกล้ตัว ฝึกให้เด็กๆแก้ปัญหาผ่านการทำเกมและกิจกรรม แล้วบุตรหลานของท่านจะรักคณิตศาสตร์ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือเกิดปัญหาในการใช้งาน สามารถติดต่อ ไลน์ Official Account at Minor Smart Kids